สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้พามาที่สวนเกษตรผสมผสานนะคะ นี่ก็คืออ้อยสุพรรณบุรี ห้าสิบ ที่แม่ไหมลองปลูกนะคะเป็นการปลูกครั้งแรกเลยนะคะ ลำสวยๆทั้งนั้นเลยค่ะนี่แม่ไหมเพิ่งจะลอกกาบเสร็จเรียบร้อยนะคะ สวยงามมากเลยนะคะน้ำเขาแบบอร่อยมากๆแล้วก็มีกลิ่นหอมมากๆเลยนะคะ
วันนี้แม่ไหมก็จะพามาบำรุงดูแลต้นมะพร้าวอีกเช่นเคยนะคะเพราะว่ามะพร้าวช่วงนี้ มีปลวกค่ะปลวกอยู่ที่ลูกมะพร้าวเลยนะคะค่อนข้างหลายต้นเลยแม่ไหมก็จะมีสูตรเคล็ดลับง่ายๆในการป้องกันนะคะแบบปลอดภัยค่ะเดี๋ยวตามไปดูสูตรนั้นกันเลยนะคะตามมาเลยค่ะ และสูตรที่ว่านี้นะคะแม่ไหมก็ใช้นี่เลยค่ะวิเศษนิยมนะคะเป็นยาสีฟันโบราณค่ะเขาจะมีส่วนประกอบนะคะดินสอพองเกลือจืดพิมเสนสมุนไพรเมนทอลนะคะแล้วก็เครื่องหอมต่างๆที่สามารถไล่หนอนแมลงต่างๆได้นะคะไม่ว่าจะเป็นปลวกเพราะว่าเขาจะมีกลิ่นเฉพาะตัวกลิ่นรุนแรงเหมือนกันค่ะ ขนาดว่าเราปวดฟันนะคะใช้ยาสีฟันวิเศษนิยมแบบโบราณแปรงฟันนะคะหายปวดทันทีเลยค่ะ แม่ไหมก็จะใส่ยาสีฟันวิเศษนิยมหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ นี่แหละค่ะเป็นสูตรง่ายๆนะคะที่มีอยู่รอบๆตัวเรานะคะ แล้วแม่ไหมก็จะเอาใส่ในน้ำนะคะน้ำในถังนี้สิบลิตรค่ะผงวิเศษนะคะหนึ่งช้อนโต๊ะน้ำสิบลิตรค่ะกวนส่วนผสมให้เข้ากัน
ต่อไปแม่ไหมก็จะใส่น้ำยาล้างจานนะคะยี่ห้อใดก็ได้น้ำยาล้างจานก็สามารถไล่ปลวกไล่แมลงต่างๆได้เหมือนกันนะคะแม่ไหมก็จะใส่ไปหนึ่งช้อนโต๊ะ นี่ก็ใช้ดีนะคะแต่แม่ไหมก็ไม่ได้ไล่บ่อยนะคะพวกหนอนแมลงหรือว่าปลวกเนี่ยแต่ว่าเนื่องจากว่าต้นมะพร้าวที่สวนก็มีหลายต้นก็จะค่อยๆเวียนกันไปจากที่เรากวนส่วนผสมเข้ากันเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็จะไปราดรดที่โคนต้นมะพร้าวสามารถใช้กับต้นไม้ชนิดอื่นได้ไม่ว่าจะเป็นพืชผักสวนครัวนะคะผลไม้ต่างๆที่เราปลูกสามารถไล่หนอนไล่แมลงไล่ไล่ปลวกได้เหมือนกันค่ะ สูตรนี้แม่ไหมก็จะใช้สองสัปดาห์นะคะครั้งหนึ่งเรียกว่าถ้าเจอนะคะหนอนแมลงปลวกมารบกวนเนี่ยค่อยทำก็ได้ค่ะไม่ได้ทำบ่อยนะคะเราก็เอาเอ่อตามสไตล์ของเรานะคะไม่ต้องวิชาการอะไรมากมายแต่แม่ไหมจะบอกว่าการบำรุงด้วยปุ๋ยแบบนี้นะคะปุ๋ยหาง่ายๆแบบนี้ทำให้ต้นมะพร้าวโตเร็วมากๆเพราะว่าตอนนี้ต้นมะพร้าวในสวนของแม่ไหมนะคะเริ่มโตหลายต้นแล้วนะคะโดยเฉพาะต้นนี้นะคะโอ้โหโคนใหญ่มากๆเลย เพราะว่าแม่ไหมมีเทคนิคนะคะทำกับต้นนี้ต้นเดียวเลยนะคะโคนใหญ่ต้นอื่นยังไม่ได้ทำนะคะเดี๋ยวแม่ไหมจะลองทำกับต้นอื่นดูนะคะเพื่อให้โคนเขาใหญ่ขึ้นยิ่งบำรุงยิ่งป้องกันนะคะดินมีธาตุอาหารเพิ่มขึ้นต้นมะพร้าวก็โตเร็วมากๆเลย
ลองทำดูนะคะ สูตรง่ายๆในการบำรุงดูแลต้นมะพร้าวให้ปราศจากปลวกนะคะหนอนแมลงต่างๆที่มารบกวนด้วยสูตรง่ายๆแบบนี้ที่มีอยู่รอบๆตัวแล้วก็ประหยัดด้วยค่ะที่สำคัญนะคะขอบคุณที่ติดตามชมคลิปฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วย